เอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เจ้าของรอกตัวนี้ส่งมาล้างนะครับ บอกว่ารอกตกน้ำเค็มมานะครับ เช็คดูคร่าวๆก่อนจะแกะนะครับ ระบบเบรกนะครับ หมุนเข้าหมุนออกไม่ได้เลยนะครับ ติดนะครับ หมุนเข้าก็ไม่ได้ หมุนออกไม่ได้ เปิดเบรกปิดเบรกไม่ได้เลยนะครับ กด free spool นะครับ แข็งกดได้นะ แต่แข็งออกแรงเยอะมาก ดูนะสับดังป๊อกเลยนะ เนี่ยนะฮะออกแรงเยอะนะฮะ ปูดหมดเลยนะครับ ปูดหมดเลย เดี๋ยวผมจะค้นหาเฟรมกลางมือสองก่อนนะ ไม่รู้ว่ามีไหมถ้ามีเดี๋ยวจะเสนอเปลี่ยนเขานะ ปูดหมดเลยนะ เนี่ยนะ ก็เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ระบบอื่น หมุนโคตรสากมีเสียงนะ เดี๋ยวแกะดูภายในเป็นไง ก่อนเปิดนะครับ ก็มาเจอติดตรงนี้นะครับ ติดเฟืองเนี้ยติดไอ้เกลียวเนี้ยติดนะครับ หนืดมากแขนขัน ไม่ได้นะครับต้องออกแรงเยอะนะเนี่ยฝาก็ยังเปิดไม่ได้เลยครับ แน่นครับ เนี่ยติดชุดนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูเปิดมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูดิ โอ้โหนะ ไม่ออก ผมฉีดน้ำยาสลายคราบเกลือสลายเกลือไปแล้วนะครับ ประมาณ20 นาทีแล้วยังไม่ออกเลยนะเนี่ย ดูดิแง้มมาได้หน่อยหนึ่งหูย จะเหลืออะไรบ้างเนี่ย จะเหลืออะไรใช้ได้บ้างเนี่ยดูดิ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองพยายามอีกหน่อยนะครับ อีกนิดเดียว เอาเรื่องนะครับ คิดว่าไม่น่าจะคุ้มนะครับ ถ้าซ่อมนะครับ ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องเสนอลูกค้าก่อนนะ เสนอเจ้าของรอกก่อนนะ ให้เจ้าของรอกได้ดูด้วยเลยนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ แกเขียนมาว่ารอกตกน้ำเค็มนะ เนี่ยนะ รอก Daiwa ผ้าเบรกติด เช็คลูกปืนกันกลับล้างทำความสะอาด ดอกจันมาว่ารอกตกน้ำเค็มมานะ ตกน้ำ เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่อง น่าจะตกแล้วทิ้งไว้นานด้วยนะ ผมจะเยียวยาให้ยังไงเนี่ย สาหัสนะครับเนี่ย สาหัสอยู่นะ สาหัสหนักเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวประเมินให้ดูนะ คืออยากจะเปลี่ยน ถ้าจะทำนะ อยากจะเปลี่ยนให้ใหม่ ให้ต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ามันขึ้นเกลือแล้วเนี่ยนะ ถึงจะเราจะล้างมันไปเนี่ยนะ ผมว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาขึ้นอีกแน่นอน เพราะเกลือมันฝังแล้วนะครับ ฝังไปในเนื้อโลหะอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ เนี่ยในเนื้อทองเหลือง เนื้อเสาอะไรพวกนี้นะ เป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะ เนี่ยมันกินลูกปืนติดนะ เห็นไหม ที่ออก ไม่ได้นะเนี่ย ดูดีนะ ลูกปืนนี่ก็ต้องทิ้ง ลูกปืนกลับนี่ต้องทิ้ง พวกนี้มันโดนน้ำเค็มมาแล้ว มันเอามาใช้ไม่ได้นะ ล้างไปนี่เดี๋ยววันดีคือดีมันก็กลับมาอีกนะครับ ถ้ายัง ประเมินแล้วไม่น่าซ่อมคุ้มแล้วนะตัวนี้นะ ดูลูกปืนพีเนียนนะครับ บูทแตกหมดนะครับ เป็นไง นี่ตกน้ำเค็มนะ เอาอะไรกลับมาคืนได้บ้างเนี่ยดูดิ โอเคครับ เดี๋ยวเสนอเจ้าของรอกก่อน เดี๋ยวปรึกษาคุยกันก่อนนะ จะเอายังไงต่อ เนี่ยได้ถ่ายคลิปให้เจ้าของรอกได้ดูด้วยทีเดียวเลยนะ ประมาณนี้แหละ